เซนครับ Official
โอ้โห ทะเลทรายที่นี่เนี่ยร้อนมากๆเลย แต่เราก็ต้องมานะ เพราะว่ามีคนแจ้งเรามาว่าที่นี่เนี่ยพบเจอสไลเดอร์ประหลาดอยู่กลางทะเลทราย ดีนะคนที่แจ้งเนี่ยเป็นพวกพ่อค้าเล่ร่อน มูลเนี่ยมันถึงได้มีเยอะ หมายถึงแบบว่าเราเนี่ยถึงสามารถเชื่อถือได้ เราก็ไม่ได้ทำงานนี้ให้คุณลุงสัญชัยมานานแล้วนะ เราก็ต้องไปดูว่าคุณลุงอะเขามอบหมายภารกิจนี้มาเนี่ย ภารกิจนี้ต้องเป็นความจริงแน่ๆ เฮ้ย นี่ไง ที่เขาว่ากันว่าเป็นสไลเดอร์ประหลาด ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็โผล่ขึ้นมากลางทะเลทรายโดยไม่มีเจ้าของ สไลเดอร์นี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวโยงกับคนที่เดินทางกลางทะเลทรายและหายไปแน่ๆเลยอะเขาว่ากันว่ามีนักเล่ร่อนเนี่ยกลางทะเลทรายหลายคนหายไป แล้วก็มักจะหายในทะเลทรายบริเวณที่มีสไลเดอร์นี้อยู่ด้วย เวลาเขาเจอสไลเดอร์กันเขาเลยมีแบบว่าห้ามทักสไลเดอร์อ่ะ งั้นสไลเดอร์นี้เนี่ยจะต้องมีมูลทำให้คนหายไปแน่ๆ ยังไงก็ตามนะ เราก็คงต้องเอาสไลเดอร์เนี้ยกลับศูนย์วิจัย แต่ดูท่าทางแล้วสไลเดอร์นี้เนี่ยจะขนไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย เราต้องไปตามคุณลุงให้เขามาช่วยว่าสไลเดอร์นี้เนี่ยขนลำบากอะเนาะ งั้นเราขนสไลเดอร์ไปที่ศูนย์วิจัยก่อนดีกว่า เราค่อยไปดูกันว่าสรุปสไลเดอร์เนี้ยมันคืออะไรกันแน่ นี่สินะ สไลเดอร์ประหลาดกลางทะเลทราย แต่ฉันได้ไปหาข้อมูลจากห้องสมุดของที่นี่มา เขาว่าสไลเดอร์ที่เนี่ยต้องไม่ใช่สไลเดอร์ธรรมดาอย่างที่เราคิดแน่ๆ มันต้องเป็นสไลเดอร์พิเศษ จากในหนังสือสักเล่มหนึ่งในห้องสมุดแห่งนี้เนี่ย ฉันได้ไปพบว่ามันมีประวัติสไลเดอร์กินคนที่เคยตั้งอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และพอเด็กๆสไลด์ลงมาจากปากปล่องสีแดงนั้น เด็กๆก็ไม่เคยออกมาอีกเลย แล้วมันดันตรงกับสไลเดอร์ตรงนี้พอดี อุ๊ย แหมคุณลุงอย่าไปขยับสไลเดอร์สิคะ ลุงเปล่านะ ลุงไม่ได้คิดจะขยับมันสักหน่อย โอ้ลุงไม่ยุ่งก็ได้ เจ้าสไลเดอร์เนี่ย ถ้าเราไปทำอะไรมัน มันก็จะโจมตีเรา แต่ว่าเราเนี่ยอย่าทำดีกว่า ดีไม่ดีอาจจะเป็นสไลเดอร์ในตำนานนั่น สไลเดอร์ที่เด็กจะหายไป เมื่อเด็กสไลด์ลงมาทางท่อปล่องแดงนี้ โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมากๆเลยนะสิ แบบนี้เนี่ยเราก็คงต้องเอาเจ้านี่เนี่ยไปทำลายทิ้ง หรือไม่ก็เก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัย โอ้คุณลุงอย่าไปยุ่งกับสไลเดอร์นะคะ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรลุงหรอกนะ ลุงรู้อยู่แก่ใจจ้า นี่เห็นไหมเห็นไหมมันไม่ทำอะไรลุงเลย แหม ลุงอย่าไปไว้ใจสิคะ เจ้าเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาด มันอาจจะทำอะไรเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะคุณลุง โอ้ย เธอนี่ก็กังวลไปเรื่อยเลยนะ โอ้เชื่อฉันสิ ฉันเป็นคนของที่นี่ ฉันรู้แหละว่าฉันทำอะไรอยู่โอ้ยไม่ยุ่งก็ได้ งอน โอ้คุณลุงอย่างงอนสิคะ เอาคุณลุงระวังค่ะ แหมเดี๋ยวมันก็ล้มทับหรอกค่ะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเจ้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ย เจ้าเนี่ยจะโมโหมากๆเลยนี่นา โอ้โห ต้องระวัง ต้องระวัง งั้นเราคงต้องอพยพมันไปสถานที่อื่น แต่ว่าคุณลุงบอกว่าให้เอาเจ้าเนี่ยไปทดลองกับหมู่บ้านที่ทำผิดข้อสัญญาอยู่ มันมีหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านหนึ่งที่ทำผิดข้อสัญญากับเรา ให้เอาเจ้าเนี่ยไปทดลองว่ามันจะทำร้ายเจ้า NPC ไหม ถ้ามันทำจริงๆเนี่ย แปลว่าเจ้านี่เนี่ยคือเครื่องจักรสังหารดีๆนี่เอง งั้นเราพามันไปหมู่บ้านนั้น แล้วก็ลองปล่อยมันดีกว่าเนาะ เพื่อการทดลองอะเนาะ มันอาจจะต้องดูทรมานอะไรเจ้า NPC หน่อย แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะ งั้นเราลองไปปล่อยมันไว้หมู่บ้านนั้นกันค่ะ หมู่บ้านหลังนี้แหละที่ทำผิดข้อสัญญา แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคถ้าพวกเขาจะต้องตายไป แต่ไม่เป็นไร งั้นก็ถ้าเป็นอย่างที่ตำนานเขาพูดจริงๆ สไลเดอร์เนี้ยจะโมโหร้ายมากเวลาเราทุบตีมันกันก็ อ้าว ไม่โดนเหรอ อันนี้ เฮ้ย เขาไม่ออกล่า หรือว่าอาจจะไม่ใช่สไลเดอร์ที่เขาพูดกันน่ะ โอ้นี่ไง จริงด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห สไลเดอร์นี้นี่เอง นี่คือคงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยหายไปหมด อุ้ยอุ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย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 อยาอยา อือหือ สไลเดอร์นี่โหดร้ายมาก จะฆ่าแม้กระทั่งคนที่ปล่อยแกเหรอเนี่ย โอ้โห ดูสไลเดอร์แห่งนี้ มันใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการเดิน แถมเดินทะลุได้ด้วยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมากๆ อุ๊ย แล้วสไลเดอร์แห่งนี้เนี่ย เราคนหายไปไหนหมดเนี่ย อย่าบอกนะว่าคนตายทั้งหมู่บ้านแล้ว นี่ไง นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้นักเดินทางทะเลทรายหลายๆคนเนี่ยหายไปแน่ๆ เพราะว่าแค่เราเดินผ่านมันเนี่ย มันก็หายไปแล้ว จริงด้วย มันมีพลังในการดูดคนเข้ามาหาด้วยอะ เราเนี่ยกระโดดไปหามันเองเลยนะ แต่ดีที่เราเนี่ยขอโชคขอลาภมาจากหลวงพี่แล้ว เราก็เลยไม่เป็นอะไร แล้วดูท่าทางเนี่ยเจ้าสไลเดอร์นี้เนี่ยจะไม่หยุดโมโหง่ายๆด้วย เป็นไปได้ว่านักเดินทางกลางทะเลทรายพวกนั้นน่ะ ไปทำอะไรให้มันโมโหสักอย่างแน่ๆ แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนอะมันพยายามตีเราใหญ่เลย อ๋ออยู่นี่ โอเค โอ้โห ถ้าหลบในบ้านเนี่ยยังไม่ปลอดภัยเลยเนี่ย เจ้าสไลเดอร์ตัวนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆ นี่เนี่ย นี่ นี่ นี่แน่ โอ้โห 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 มันจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะตายหมดแน่ๆ มันคงจะรวมถึงเราด้วยสินะ หึร้ายเหรอ ร้ายเหรอ โอ้โห มันน่ากลัวมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างนี้สินะ คนที่ทะเลทรายถึงหายไป รู้แล้วล่ะ โอ้โห เราต้องรีบรายงานคุณลุงด้วยนะ ว่ามันเนี่ยมีพลังอะไรบ้าง มันมีพลังในการฆ่าคนกินคน แล้วก็มีพลังในการดูดคนด้วย โดยการดูดคนเนี่ย มันจะใช้ตรงสไลเดอร์สีแดงของมันเนี่ยดูดคนออกมา มารวมกันไว้อะน่ากลัวมากๆเลย แล้วดูท่าทางแล้วมันจะไม่สงบง่ายๆด้วย อุ๊ย โอ้โห มันดูดได้ไกลมากๆ เมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เนี่ย เรายังโดนแรงดูดลมเลย แปลว่าเจ้านี่เนี่ยมีแรงดูดลมอันมหาศาล ไม่ได้แล้ว ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปเนี่ย มันต้องยึดครองโลกแน่ๆ งั้นเราก็คงต้องกลับไปเอาของมาปราบมัน ปอบอะไรล่ะ มาปราบมัน แย่แล้วคิดดีไหมเนี่ยที่เราปล่อยมัน โอ้โห แต่เฮ้ย มันไถทางเป็นระเบียบอยู่นะ เราเอาไว้ใช้มันไถทางได้นะเนี่ย คิดดีในแง่ดีก็ใช้มันไถทางได้นะทุกคน อุ้ย อะไรเราไม่ใช่แล้ว ต้องรีบหาของมากำจัดมัน โอ้โห รีบหาของมากำจัดมันเถอะ โอ้โห รู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็เดินมาทางนี้แล้ว มันเดินเร็วมากๆ ดูสิ ดูปากของมัน ปากของมันเนี่ยพร้อมจะกลืนกินคนได้ทุกเมื่อเลย แต่ไม่เป็นไร นี่เราเอา TNT มา รอบนี้เนี่ย เราเอา TNT มาเลยนะ มันจะต้องตาย อุ้ย ปากมันน่ากลัวมากอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โดนไปขนาดนี้มันยังไม่ตายเลยค่ะ แถมเรายังได้เห็นปากมันง่ายขึ้นด้วย อุ้ย เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ย โอ้โห โอ้โห สู้มันไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะต้องโดนเราจัดการ นี่แน่ เอา TNT ไปกิน แต่ต้องตายแล้วแหละ ถ้าไม่ตายไม่รู้พูดไงแล้วนั่นแหละ อยู่บน TNT พอดี นี่เนี่ย นี่แน่ โอ้โห ไม่ตายค่ะ โอ้โห เจ้าตัวนี้มันอึดมากๆ โอ้โห เจ็บ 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 โอ้โห โอ้โห เจ็บ อึดเกินไปแล้วนะแกเนี่ย นี่ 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 เอาไปอีก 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 นี่ นี่ เอาไป เอาไปเลย โอ้โห เจ้าสไลเดอร์กินคนเนี่ย อึดมากๆ โอ้ย มันดูดเราเข้าไปอีกแล้วค่ะ ได้ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เจ้าสไลเดอร์ แกเล่นอย่างนี้เองนะ เอาไปเลย โอ้โห แปลว่ามันจะดูดเราตลอดเลยนะคะเนี่ย เราตีจนดาบจะพังนะ มันก็คงยังไม่ระเบิดหรอก โอ้ย มันคงยังไม่ตายแน่ๆเลยอะ แต่ว่าทำไมระเบิดมันไม่ยอมระเบิดล่ะเนี่ย อุ๊ย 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 นี่ไง นี่ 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 จะตายหรือยัง จะตายได้หรือยัง มันไม่ยอมตายด้วย แถมมันยังว่ายน้ำต่อหน้าเราอีก โอ้โห โคตรหยามเลยนะเนี่ย นี่ นอกจากจะไม่ตายนี่มาว่ายน้ำอะไรอีกเนี่ยมันสนุกไหม นี่ อีก โอ้โห มัน โอ้โห เพิ่งเห็นว่าสไลเดอร์ พอมันโจมตีเราอะ มันยาวมากๆเลยค่ะทุกคน ว่าแล้วที่เด็กไม่มีทางออกมาเพราะว่าต้องโดนมันเคี้ยวตั้งแต่อยู่ในสไลเดอร์สีแดงแน่ๆเลย ตำนานมีจริง นี่แน่ มันคือตำนาน นี่แน่ นี่ นี่ นี่แน่ เอาสิ โอ้โห สไลเดอร์ยาวมาก แล้วมันทำท่าทางเหมือนจะกินใครสักคนอยู่ด้วย ทำอย่างนี้ใช่ไหม ทำอย่างนี้มันไม่สนุกเลยนะเจ้าสไลเดอร์ นี่แน่ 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 มันจะตายให้เราไหมเนี่ย เลือดของมันเท่าไหร่กัน หวังว่ามันจะตายนะ ถ้ามันไม่ตาย โอ้โห ปากของมันเนี่ยเต็มไปด้วยเขี้ยวที่น่ากลัวมากๆเลย แปลว่ามันไม่ยอมตายให้เราง่ายๆแน่ๆ อย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องทุ่มเททุกอย่างที่มี อึบ อึบ วางTNT หลายๆลูก แล้วค่อยจุดระเบิดทีเดียว มันจะต้องตายแน่ๆถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะ อึบ โอเค โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เจ้าสไลเดอร์พวกนี้ มานี่ มันยังตีเราอยู่ มันยังตีเราอยู่ นี่ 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 ต้องเล่นอย่างนี้ ต้องเล่นอย่างนี้ โอเค อึบ โอเค หนี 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 มาดูผลลัพธ์กันว่าจะได้ผลไหม นี่แน่ นี่แน่ อะ มันไม่ตายแต่เราตายเองอะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกไหมคะสำหรับคลิปในวันนี้นั่นเองเนาะ เจ้าสไลเดอร์กินคนเนี่ย ก็คงไม่ตายง่ายๆเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe โต้นั่นเองเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ย โอ้ย ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ โหดเกินไปไหมเนี่ย เจ้าสไลเดอร์กินคน